สวัสดีจ้าวิไอ้ที่สวัสดีเก่งขาดเลยอ่ะเฮ้ยจริงขาดจริงนะเนี่ย
สวัสดีจ้า
เฮ้ยดูดิ
อ้าว
ไอ้เหี้ยไอ้
ไม่เป็นไรหรอกอ่ะวันนี้เรามาทำอะไร
โอ้ อ๋อวันนี้เราไปพัทยากัน
ใช่เมื่อกี้เราไปกินของทะเลกันมาจังหวะว่า
ได้รถสกปรก
รถรถสกปรกไอแดงอินโดสกปรกก็เลยแวะ car care car care นี้
ทวีคูณ carcare premium
ใช่ ได้
อยู่ที่อำเภอบางละมุง มีระบบมีระบบล้างอยู่สองระบบ
พัทยา อ่าสองระบบก็คือระบบนี้เลย
ระบบหยอดเหรียญ
ระบบหยอดเหรียญ
กับระบบที่พนักงานเขาล้างให้
ตามประมาณ
แล้วเดี๋ยวเราจะไป ถามเจ้าของเขาว่า ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะครับเขาบอกว่าที่นี่มีเต็มระบบทั้งเคลือบแก้วทั้งขัดสีไป
ใช่ โอ้โหร้านคือร้านแบบน่าเข้ามากนะ
ร้านราคาร้านตาร้านตา
สะอาดสะอาดแล้วคือพนักงานช่วยกันลุมเลยคือทำแบบไม่แพง
นี่ ให้ดูป้ายก่อนให้ดูป้ายให้ดูป้ายราคาก่อน นี่ป้ายราคา แล้วนี่เขาก็กำลังเช็คแดงอินโดของเอ็มออนิวอยู่
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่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 
อ่าเริ่มต้นเริ่มต้นครับเริ่มต้นก่อนเลยว่าที่นี่ตั้งมากี่ปีแล้วคือราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ทำอะไรบ้างครับ
นี่ดูเจ้าของ มาใกล้ดิ
อ่าจริงๆแล้วที่นี่เป็นร้านหยอดเหรียญ
ใช่ร้านยอดเหรียญ
ตั้งขึ้นมาก็ประมาณหนึ่งปีแล้วแต่ทีเนี้ยอยากทำ
ครับ
car care ให้มันแตกต่างจากตรงนี้
อ๋อ
ครับก็เลยสร้างตรงนี้ขึ้นมา
อ๋ออันนั้นคือตรงนี้คือเต็มระบบเลย
ตรงนี้คือเป็นระบบครับ
มีแท้งขัดขัดเคลือบแก้วมีหมด
ขัดเคลือบแก้วติดฟิล์มกันรอยติดฟิล์มกระจก
ล้างอัฐิเนี่ยขั้นต่ำเนี่ยเท่าไหร่
ล้างนาทีขั้นต่ำหนึ่งบาทก็ล้างได้แล้วพี่
หนึ่งบาทก็ล้างได้นั่นคือหยอดเหรียญแล้วถ้าพนักงานให้พนักงานล้างขั้นต่ำเท่าไหร่
ถ้าพนักงานล้างเริ่มต้นสองร้อยยี่สิบบาท
สองร้อยยี่สิบบาทถือว่าไม่แพงนะครับล้างดูดฝุ่น
ล้างดูดฝุ่นใช่ไหม อ๋อแล้วรถอะไรบ้างอ่ะรถกระบะรถตู้รถกระบะรถตู้
ทั้งหมดเลยครับ
อ๋อก็คือราคาเดียวกันปะ
ราคาอาจจะเป็นมีไซส์เป็น S M L ครับ
อ๋อ
แล้วโฟม
ก็จะเป็นตามราคา
ผมจะบอกว่าที่นี่นะครับเป็นโฟมนำเข้าจากต่างประเทศ
ใช่ครับ
โดยใช้ซันไลผสมมะนาวหยอกหยอกหยอก
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับพี่
โฟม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 นำเข้าจริงโฟมนำเข้าจริง
คือสะอาดคือโฟมอ่ะคือเมื่อกี้ดูจากพี่เขาทำฉีดโฟมเข้าไปนะโฟมแบบฟุ้งเยอะมากแล้วคือมันล้างแล้วรู้สึกว่ารถมันสะอาดเลยอ่ะแวบเลยอ่ะ
ก็ที่ที่อันนี้ตั้งอยู่ที่ไหนครับ
อ่าที่นี่ก็คือซอยพรประภานิมิตห้านะครับซอยสยามอยู่พัทยานะครับผม
โอเคฝากด้วยนะครับใครที่รักรถนะครับและอยากให้รถคุณสวยและเงาวิ้งต้องที่ทวีคูณ carcare premium
และที่นี่รับจอดฝากรถไหมแบบว่าคนรวยๆหรือว่าไม่มีเวลาให้เราดูแลเป็นรายเดือนอย่างเงี้ยคิดยังไงแบบมาจอดเฉย
อ่าอันนี้คือ มีมีอ่ามีห้องจอดอยู่ฝั่ง
ๆอ๋อมี
อันนี้จะเป็นห้องห้องเครื่อง
อ๋อห้องเครื่องแล้วก็คือจอดเป็นรายเดือนได้ไหม
จอดเป็นรายเดือนได้ครับ
อ๋อ
โอ้
โอเค
เต็มระบบนะครับฝากด้วย
โอเคครับผมครับผมครับอ่ะเดี๋ยวดูกันนี่ เอาเดี๋ยวดูกัน ห้องเคลือบแก้ว
อ่าเคลือบแก้ว
อันนี้คือให้เราเลยใช่ไหม
ใช่ครับพี่อันนี้เป็นห้องเคลือบแก้วก็คือรับหมดครับทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์ทั้ง
อ่าห้องเคลือบแก้วมอไซค์เริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
มอเตอร์ไซค์เริ่มต้นตอนนี้สตาร์ทอยู่สองพันห้าครับผม
โอ้ยเงามาก
เงาเนี่ยเวฟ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 บังลมแต่ไม่บังแดด
สองพันห้าครับตอนนี้จัดโปรอยู่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาทครับผม
อืมทำกี่วันสองวันวันเดียวเสร็จป่ะ
จริงๆวันเดียวก็เสร็จครับแต่อยากให้มีเวลาก็คือสองวันจะได้จะได้ทำที่
อ๋อสองวันเสร็จ
เอฟ ซี สวยงาม
เออสวยเนี่ย
ใช่
แวบเลยอ่ะ
คันนี้สวยเลยอ่ะ
อันนี้ก็เป็นรถประกวดมาได้ที่สามมา
ได้ที่สามเหรอมึงจะเคลือบหรือเปล่าล่ะ
อืม
ได้ครับ
จะเคลือบไหมเคลือบแก้วอ่ะ
เคลือบหัวกูได้ไหมล่ะหัวกูน่าเคลือบไหมล่ะ
นะก็ประมาณนี้
ฝากด้วยนะครับทวีคูณ carcare premium
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับผม
ครับ อ่านั่นแหละเดี๋ยวเปิดการตลาด
โอเค